โอ้ พี่น้องเอ้ย เมนูปิ้งไก่ป่ามื้อนี้ น้อยนักก็สิได้กินไก่ป่านี่ เพื่อสิได้พ้อมัน สีสัน ใกล้สุกแล้วบ่นะ
แม่นแหละ
อ๋อ เตอ ใกล้สิได้กินแล้วเพิ่นว่า
ไก่ป่ามันนั่นสุก ไก่ป่า
นั่นสุกเลยเนาะ
ไก่ป่านั่นสุก
อ๋อ สีสันพ่อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกัน เมนูไก่ป่ามื้อนี้ มาสวนมัน เพิ่นใส่หยัง ใส่หยัง ใส่แห้วบ่ ใส่แห้วไก่ป่า
แห้วไก่ป่า
สีสันนะ เฮ็ดมุนๆ ดูฮะ หอมกลมๆ หอมกลมๆ เนาะ โดยเปิดภาพมามื้อนี้เนาะพี่น้อง กะมาสวนมันคือเก่าเนาะ ทางสาวดวงกะมาเฮ็ดสวนมันคือเก่าเนาะ ขุดขวยตูนเนาะ กะยังบ่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กะมาหลายมื้อเติบเลยเนาะ อันนี้กะเป็นพายที่ว่ามามื้อนั้นเนาะ ปลูกพร้อมมื้อฝนตกเลยนี่กะอยากติดแล้วเนาะ ป่งหน่อแหนงออกเลย มาหลายมื้อหลายวันเนี่ยเนาะ ยังบ่แล้วอยู่เนาะพ่อพี่น้อง ฝนกะบ่ได้ตก 3 มื้อแล้วเนาะ แดดแท้แดดว่านี่เนาะ งุนมีก็คือสิบ่มีมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย แดด ขุดจักหน่อยกะ 10 โมงนี่ก็จะได้เข้าพักผ่อนแล้ว มันแดดนี่ แดดก็ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ FC ฮักแพงกันเบิดสู่ทุกคน ว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วเนาะ พวกพ่อสาวดวงก็อยู่ป่าอยู่สวนมันคือเก่าเนาะ เฮามาเมื่อเช้านี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ขุดตามฮ่มก่อนเนาะ สวยมากก็คือสิแหละ โอ้ ทางพุ่นก็คั่วอย่างเด้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก่อน โอ้ ทางพุ่นนะ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่สวนมันเลยมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ป้าเตอ สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ เมนูแซ่บได้มื้อนี้เนาะ
ได้ไก่ป่าตัวหนึ่ง
ได้ไก่ป่าว่ะ
มันถึกแห้ว
ถึกแห้วเนาะ
แห้วไก่ป่า
โอ้ ใส่มานแน่เพิ่นนี่ ใส่มันตอนแลงบ้านนี่บ่
นั่นแหละ เคยเห็นบ่แห้วไก่ป่า
บ่แล้ว หาเห็นอันใช่นี่แล้ว ไก่ตัวผู้ว่าคือตัวแม่นะ
ตัวแม่
ตัวแม่ เฮ็ดเมนูหยัง เมนูต้มบ่มื้อนี้
ปิ้ง
ปิ้งเอา โอ้
ปิ้งเป็นโต
อ้าว กำลังไข่เนาะ ตรงนี้น่ะ ไข่ พี่น้องเอ้ยนี่ ไข่พ่อพี่น้องนี่ ไข่ไก่เนาะ
ไข่กำลังเริ่มไข่
กำลังเริ่มไข่ ซั่นก็เกือบแพ้เนาะ มาถืกแห้วก่อน <laughs> ไก่ป่า เป็นสิปิ้งเอามื้อนี้ ปิ้งทาเอือบปลาแดกบ่ เพิ่นว่าสิปิ้งอันไก่
แดก
ทาปลาแดกเพิ่นว่า ก็ยังบ่ได้กินจักเทื่อสะดวกเนาะก็สิได้กินวันนี้แหละ แต่ก็กะทาแต่แป้งนัวเกลือพ่อพี่น้องเลย ก็ได้ยินเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นว่า สูตรเพิ่น ป้าไข่เต็ม น้ำมันมันกระถิ่มบ่ ปิ้งเป็นเพื่องไงเลยบ่ โอ้พ่อพี่น้องเลย ได้กินอาหารป่าเนาะแต่เก่ามาแต่ละมื้อ เพื่อกะตำแจ่วมาคือได้กินมาแต่เฮือนเนาะ มื้อนี้ได้กินของป่ามื้อนี้ ถือว่าได้กินของแซ่บแล้วมื้อนี้เนาะ นานๆที่จะได้กินของป่าค่ะพี่น้องเอ้ยสัตว์ป่าเพื่อจะได้กินกับบ่แม่นง่ายเนาะ เป็นตัวแล่นตัวยัง แซ่บเลยค่ะเป็นของป่าสัตว์ป่าเป็นนู มื้อนี้ก็เนาะ พี่แหละอยู่ป่าอยู่ดอนอยู่สวนมันคือเก่ากะบ่ได้ไปทางใดสะลวงกะ อาหารตอนเที่ยงมื้อนี้กะเมนูตอนเที่ยงก็คือปิ้งไก่ ทิ่มบ่ได้นั่นน่ะ บอกมันก็อย่าเอามาคลังนะเอามาคลังนะ
กินดอก
มันมาคลังเนาะหัวใจวะ มันยังไงเนี่ยเขาเอิ้นว่ายังไง
ใจ
หัวใจ ใจไตเนาะ ไตไก่เนาะบอกง่ายซะ มีแต่เฮามี น้ำ อยู่ห้วยเนาะพ่อพี่น้องฝนตกพอได้ตักน้ำล้าง สะดวงก็บ่ได้อยู่เทียงพ่อพี่น้องเลยมาพี่แหละ มา เฮ็ดอยู่ให้กินอยู่สวนมันพี่แหละเนาะ ก็สิประมาณนี้สวนสะดวงเนาะก็ยังหลายพ่อพี่น้องเลย คือว่าเดี๋ยวเฮาขุดเอาเนาะต้องใช้เวลาไล่มือละ10ปลายคุมก็เอา มาเมื่อวานนี่ก็ไล่แต่พายนี่เนาะทางเอื้อสะดวงขุดบ่ ไล่มือละสนยาแจ ก็มีแต่ตอไม้ เสียมจกก็บ่ค่อยเข้ามีหลายดวงก็ซื้อเนาะ อ้าวทางหลานสะดวงก็ สบายเพิ่น เพิ่นยังบ่จักเฮ็ดเวียกเนาะไอ้น้อยนึงดิ้นโทรศัพท์ มันก็ได้แต่พายเมื่อวานเนาะมาทางนี้กะ วันนี้จักสิได้ซำใดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแลจำเนาะผู้บรรยากาศ บ่มีงูนมีดเอ้ยมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่เนี่ย มีอยู่เนาะมื้อนี้ก็ คือสิเลดกะพ่อพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เอาน้ำก้อนมาซองทงก็บ่พอ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าโอ้มีแต่ตอไม้ส่วนสะดวงกันเนาะฝนก็บ่ได้ตกประมาณ3มื้อได้เนาะคันว่าฝนตกมาก็คือสิ เย็นนอนคักเนาะพี่น้องช่วงนั้นมันก็ตกอยู่เพราะว่ามันเลท3มื้อเนาะ มันก็อยากมั่งไปนำ ก็มีตอไม้ตอตอกเนี่ยเนาะอยากขุดยากแน่ มันก็บ่คือกับอันรถพอร์ตไทยเนาะพี่น้อง รถพอร์ตไทยโอ้หักไม้ไงซำใดมันก็บ่ยานได้นี่ ขนาดโพนซำนี้มันก็เลอะไป โอ้ทางคุณก็ <laughs> แบกสาดแบกคันโฮมมากั้งไหลานสะดวงอยู่ ลุงปุงปิ้ง มีติดต่อไหมเนาะ พอได้เห็นที่ว่าสะดวกเคยเอาคลิปลงเนาะสวนที่ว่ามาทางให้พี่น้องเลย ตะกี้โหกเนาะ บัดนี้ แปลนพ่อพี่น้องเลย หกสบายก็ บ่ย่าน ตะกี้ก็มีแต่ปลาน้ำเนาะที่ว่าสะดวกเอาลงก็ มีแต่น้ำ ผู้ทางพี่น่ะสบายดีเด้อ เสียจะคุ้ยมือนี่
มัน10 ขวยละมัน
10 ขวยเอา10 ขวยพอเนาะ
ขวยพอ บ่หลาย
<laughs> บ่หลาย ได้มือละ10 ปลายคุยกับพ่อแล้วเนาะ กะ ก้าวไปน้ำทะเล็กที่หน่อยพี่น้องเลย ตะกี้ก็คือว่าได้เนาะผู้อยู่พุ่นแจผู้แหละมาวันนี้ก็เพียเนาะเบิ้งนี่ สิเป็นพายเมื่อวานนี่นี่กันเนาะ เนาะผู้ ก็อยากงามอยู่เนาะดินนี่เนาะคันว่าเอารถมาไถก็คือสิคักพี่น้องเลย ว่าแหละเงินเฮาบ่ฮอดไปถึงเนาะก็ได้ขุดเอาก้อนปีนี้เนาะฟังปีหน้า เอาทุนมันก่อนเนาะ ทางปีหน้าไปใจ เอารถพอร์ตมาไถ ปีนี้เฮายังบ่มีทุนก็เลยมาขุดเอา โอ้โพนก็มีสามโพน ตอนนี้กำลังเอือบพ่อพี่น้องเอ้ยเอือบไก่ จะปิ้งไว้กินตอนเว้นเนาะ ป้าเฮ็ดได้จึงพ่อมันจะมาถึกกับนี่
ตะวันตะวันนี่พุ
ฮะ
ตะวันตะวันนี่พุ
เห็นห้อยมันบ่
อืม
โอ้ มันจะไม่เนาะ มาเฮ็ดสวนมันเห็นนั่น ไก่ป่าพี่น้องเลย น่าจะเป็นมันพอกมันขึ้นนอนหมดกับบ่ฮู้เนาะ ตอนนี้กำลังเอือบ ครั้งแรกที่สะดวกก็ได้กินไก่ป่า เอือบ โอ้นี่ก็สิเป็นบอล เฮ็ดปิ้งเนาะ ป้าคือขังอยู่พี่นะ คือหาพื้นมาใส่วะให้มันเป็นทานนี่ ป้าไข่พี่น้องเลย
เถียงกันหน่อย
ฉันกับเพลายโตเติมเนาะ ไก่ปลา เอาปลาแดกใส่เอือบ ปิ้งไก่ ปลาแดกค่ะ ใครเคยกินเนาะสะดวกครั้งแรกเนาะที่ได้กิน ปิ้งไก่ เอือบปลาแดก ปลาแดกใส่พอ เอาตอนมันท่าแล้วหรือเปล่า
กินครับ
ฉันมีหมูมันนี่ใส่บุแรงจักไรจังเนาะ จะไปใส่อีกบ่บุแรงอะ บันนี้เอาแห้วแล่นเด้อมาใส่บัดนี้กลับแลน เอากลับแลนมาใส่ หาเบิ่งห้อยมันขึ้นตามต้นไม้อะต้นไม้ย่างจะใหญ่เนาะพ่อพี่น้องกู อ๋อปิ้งเป็นโตเลยพ่อพี่น้องเลย ทำเป็นทานไผ่ทานตู้ให้ทานปิ้งให้ทานมาชุกไว้แล้ว ปิ้งเป็นโตเด้อ ปิ้นมาพี่ดูพื้นพนักงานมันน่ะปิ้นมาอยู่ อ๋อไปน้องเลย เมนูปิ้งไก่ปลามานี่ น้อยนักก็จะได้กินไก่ปลานี่ เพื่อสิได้พ่อมัน ผูกไฟเนาะหลังไฟไว้เลย เสียที่แต่มันเป็นท่านพ่อพี่น้องเลย ปิ้งประเทศตอกว่านะ เพื่อที่สุกยังโดนเติบได้นี่ เฮิงบ่ ห้าบ่สมงห้าปิ้งเป็นโต
โย
เฮ็ดสูงโพดนี่ พี่น้องเอ้ย ไก่ปินบ่ โอ้โห เอาไผ่มาพื้นมาหลังใส่นี่ เก็บทานใส่ให้มันเป็นทาน
ใส่จะไปตอง
โอ้ปิ้งสูงโคตรละบ้านนี่เนาะ หาเก็บพื้นมาให้มันเป็นทานนะ ปิ้งไว้มันชุกกระจง ตอนเที่ยงยังมากินเนาะแค่นี้ ปลูกมันไก่พ่อพี่น้องเลยกระเทียมมาเบิ่งพริกเอานี่แหละเนาะ ฟ้าเป็นน้ำมันจวดๆพวก โดยตัดผ้ามาวันนี้พ่อพี่น้องเลยหอมกุ้มๆ ฟ้าสีสัน ใกล้สุกแล้วบ่นะ
นั่นแหละ
อ๋อเต้อใกล้จะได้กินเนี่ยพุ่นดอย
ไก่ป่ามันนั่นซุกไก่ป่า
นั่นสุกเลยเนาะ
ไก่ป่านั่นซุก
อ๋อสีสันพ่อพี่น้องเลยมาเด้อมากินน้ำกัน เมนูไก่ป่ามื้อนี้มาสวนมัน เพิ่นใส่หยังใส่หยังใส่แห้วบ่ใส่แห้วไก่ป่า
ไก่ป่า
สีสันนะเห็ดมุนๆด้วยค่ะ หอมกลมๆหอมกลมๆเนาะ ในเมนูแซ่บมื้อนี้มาเด้อกินน้ำกัน แหลงเอา ต้อง เคยมีหัวสะไคร้ใส่ยังค่ะเนาะหัวสะไคร้ใส่นี่ หอมเด้เนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนอันนี้มันบ่ฮ้อนได้ข้าวเหนียวเอามาแต่เช้าพอ ตากแดดไว้ <laughs> อยากกินข้าวเหนียวฮ้อนตากแดดไว้ติ หอมกุ้มๆให้พี่น้องเลยใกล้จะได้กินเลยเนาะ โอ้เสียงนกยังได้ห้องอ่ะเสียงนกยังห้องอ่ะนะ มันกดบ่
เสียงไก่ป่า
เสียงไก่ป่า โอ้มันได้กลิ่นหมูมันวะ
เสียงไก่ป่า
สีสัน หอมเพื่อนพี่น้องเลยมามามากินน้ำกันเนาะ กินข้าวตอนเที่ยงเพียอยู่ป่าอยู่ สวนมันพี่แหละมื้อนี้เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เล่นออกเล่นเข้า ขุดควยตูนมันกันเนาะ เล่นออกเล่นเข้าโอ้ทางพี่ก็ตัดมัน ตัดมันแช่ไว้ได้เนาะ แรงจังปลูก ไอหอม เฮียงอะนะสบายดีป้ารุ้งกันไว้ เป็นบ่ เฮ้ยเมนูยังมื้อนี้น่ะ ปิ้งไก่ยังไก่ป้าเหีย กลิ่นมันเป็นไร กลิ่นมันนี่หอมบ่ อยากกินข้าวได้บ่นี่ ฮะ เคยกินบ่ไก่ป่า ຄັ້ງແລກບໍ່ນີ້? ພຸ້ນນະ ຫຼານສາວດວງກະ ປ້າ ພາກັນທ່ຽວເຂົ້າແຕ່ຮົ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ແດດເນາະ ກະແຕ່ເຊົ້າຍັງບໍ່ເຫັນງວງມີດ ມື້ນີ້ເລີ່ມເຫັນງວງມີດຂຶ້ນມາແລ້ວ ແຕ່ກະບໍ່ບັງຕາເວັນເນາະ ຮ້ອນເອົ້າດີດອກ. ເອົ້າ ຊວນແຕ່ເມືອ ເນຍ ບໍ່ຢາກກິນບໍ່ປີ້ງໄກ່ນີ້? ຊວນ ໂທຫານ້ອງມາກິນນຳແມ ນ້ອງໂຕ້ນ້ອງຕ້າກິນໄດ້ ນ້ອງແຝດນະ.
ບໍ່ມີເບີນ້ອງ.
ບໍ່ມີເບີນ້ອງ. ເອົ້າ ໂທໃສ່ເຟສນັ້ນເດ້. ເບິ່ງຫາແຂ້ວ ເບິ່ງຫາແຂ້ວຫຽດນະ ເບິ່ງຫາ. ເອີ ຊິເຫັນກະດູກເປັນບໍ່ມື້ນີ້? ກະດູກໄກ່ໄດ້ບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ?
ໂອ້ ເບິ່ງນ້ອງເລີຍມາແລ້ວແມ່ ປີ້ງໄກ່ແລ້ວ.
ປີ້ງໄກ່ໄດ້ເດ້ ໂທໃສ່ແມ່ໂຕກະ. ທີ່ວ່າຊິຕົ້ມເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍປ່ຽນເມນູ ປີ້ງເອົາວ່ານະ ໝໍ້ກະພໍດີຖືໝໍ້ມາເນາະພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ໃສ່ແກງໄມ້ວານນີ້ແຫຼະ ມາຊິຕົ້ມເອົາໃສ່ສົ້ມມົດແດງຄັກວ່າ ທາງຜູ້ເພິ່ນຄົວວ່າ ປີ້ງເອົາຈັ່ງແຊບເພິ່ນວ່າ ຫອມຊ່ວຍເນາະ ກະແມ່ນຄວາມເພິ່ນວ່າດີດອກ.
ມັນ
ໄກ່ທີ່ອອກມັນເນາະ ເວລາມັນຢາກນານສຸກໄດ້ໄກ່ນີ້. ມຸນໆໆ ໄກ່ປີ້ງບໍ່ນະ ໄກ່ມຸນບໍ່? ໂຕແມ່ຊ້ຳເນາະ ໄຂ່ມັນຫຼາຍໜ່ວຍເຕີບ. ຫອມກຸ້ມໆ. ເອົ້າ ເຫັດປວກຢາກໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ເຫັດປວກອອກກໍໄດ້ປ້າໄດ້ ພີ່ນ້ອງ ປ້າສວນມັນ ໄປຫາເຫັດກ່ອນແດ່ ຫາເຫັດມາແກງກ່ອນເນາະ.
ມາກິນປີ້ງໄກ່ເດີ.
ໂອ້ ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍເນາະ ໂທຫານ້ອງແຝດ ນ້ອງໂຕໂຕ້ຕ້າເພິ່ນ. ມື້ວານນີ້ເພິ່ນມາເນາະ ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ. ວານມານີ້ກໍຮ້ອນເອົ້າເນາະ ຊວນແຕ່ເມືອ. ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງດູຫາ ໂທໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງບໍ່ນະ. ມາເດີ ຢາກມາກິນນຳກັນເດີ.
ກິນປີ້ງໄກ່ເນົ່າເດີ.
<laughs> ເພື່ອຊິອອກດິບມາຢາມຕິ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຖືກ. ໂອ້ ມັນທາງນີ້ກໍຕິດແລ້ວເນາະ ທີ່ວ່າມາຕົກມື້ນັ້ນນະ ມາປູກຝົນຕົກໃສ່ມື້ນັ້ນນີ້ເນາະ ກະປົ່ງແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ປົ່ງແລ້ວນີ້ ຝົນຕົກມື້ນັ້ນປູກທັງຝົນຕົກເລີຍເນາະມື້ນັ້ນ. ຝົນຕົກມາວັນນີ້ ຫ້າມທາງພຸ້ນນີ້ຄືຊິຕິດໄວຢູ່ດອກ. ມາມື້ຂຸດມື້ເດັກມື້ໜ້ອຍເນາະ ມັນຮ້ອນກະໄດ້ຜູ້ຫ້າຄວາຍຫົກຄວາຍກະເຂົ້າເຊົາຢູ່ຮົ່ມ. ງວງມີດມີຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ເຂົ້າບັງຕາເວັນນີ້ ມືດຝົນຂຶ້ນມາແລ້ວເນາະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ຄິດວ່າຊິບໍ່ມີອັນງວງມີດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິສວຍມາແລ້ວເນາະ ເຫັນງວງມີດແລ້ວ ເພາະມືດຝົນຂຶ້ນມາ ແຕ່ມັນບໍ່ເຂົ້າບັງອັນຕາເວັນເນາະ ກໍເລີຍຮ້ອນເອົ້າ ຄືຝົນຊິຕົກ ແຕ່ກໍບໍ່ຕົກເນາະ ບໍ່ໄດ້ຕົກກໍສາມມື້ແລ້ວເນາະ. ຄັນຕົກມາກໍ ໂອ້ ສາວດວງກໍດີໃຈເລີຍເນາະ ຮຳມັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາມື້ເຊົ້ານີ້ກໍງົວກໍເຂົ້າດີ ແຕ່ໃບມັນຍັງບໍ່ປົ່ງເນາະ คันมันโป่งนี่ป้าเตอ กัดนี่ มีสิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ยสิได้งามโป่งยอดงามเนาะเพราะว่ามันได้กัดมันใบมันกูดเด้ โอ้ทางพูดก็ยัง จัดเตรียมกินข้าวให้พี่น้องเลยมาเด้อมากินน้ำกันปิ้งไก่เมนูปิ้งไก่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาสวนมาให้คือเก่าสะดวกกะ รุนได้เอาคลิปลงเนาะกะบ่ค่อยมีเวลาพ่อพี่น้องเลย อย่างไรก็อย่าเพิ่งเดิมสะดวกเด้อเนาะ เข้ามากับขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวงแน่เนาะแล้วก็บ่ข้ามมีโฆษณาเข้ากับบ่ข้ามโฆษณาให้สะดวกเด้อเนาะเข้าเบิ่งกด ให้สะดวกแน่พ่อพี่น้องเลย ถ้ามีโฆษณาเข้ากะ เข้าเบิ่งให้สาวลวงแน่เนาะ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรเด้อเนาะ กะสิเลยลำลาไปแล้วเนาะไปพบพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กะสิได้ลำลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ